นับถอยหลังละอีกไม่กี่ปีเวลามันผ่านไปเร็วนะชีวิตความเป็นนักศึกษาของโยมเนี่ยนิดเดียวทํางานอีกนิดเดียวเดี๋ยวหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ผ่านโลกมาไม่นานเนี่ยมองอนาคตกันทั้งนั้นนะเดี๋ยวจะจบไปทําโน่นทนํานี่อะไรต่ออะไรฝันเผอเผอตายก่อนไม่ได้ทําตามความฝันด้วยซ้ําแล้วความตายเนี่ยมันรอเราแก่ไหมแก่แล้วถึงค่อยตายเด็กก็ตายได้ ลกเกิดมาก็ตายได้ไวัยรุ่นก็ตายได้เรียนไม่จบก็ตายได้เราเนี่ยประมาทต่อความตายไม่ได้เลยยังประมาทเอย้ยังหนุ่มอยู่นะสบายสบาย,บายไม่มีอะไรแล้วตายแล้วไปไหนพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ยมนุษย์ทั่วโลกท่านเนี่ยด้วยพุทธจักขู่ของพระองค์เนี่ยตายแล้วลงสามคติข้างล่างเกือบหมดเลยนี่เป็นความจริงที่อาตมาเชื่อว่าคนที่ไม่เคยศึกษาพุทธศาสนาไม่เคยฟังคําพระสาสดาข้อมูลสองพันกว่าปีเนี่ยยมไม่เคยทราบแน่นอน พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาเนี่ยอัน